สวัสดีทุกคน หลังจาก ขายขี้ยางนะครับ ก็ซื้อ เนื้อนะครับ ฟักฟักลาบลาบทุกคน ทำการ ลาบนะครับซื้อเนื้อมาลาบกินฉลองขายขี้ยาง
แตงกวา แตงกวา
มีจุน้ำเด้อครับ จุจุ นี่ครับ
แตงกวา
แก้วนะครับเนื้อจุนะครับ จำจุเบิ้ง
โอ้เดี๋ยวไป
จุ มาเด้อครับกินจำจุ อืม แสบแห้ง นี่ครับ จักเป็กครับทุกคน ให้มันลื่นไหลแหน่จักหน้อยหนึ่งนะครับ ยอดเลย ฟักลาบครับทุกคนฟักลาบ อยู่กับพ่อนะครับเนาะนี่ครับพ่อ มันกำลังซอยผักนะครับ
ไป
ซอยผัก
โดนต้มเอาโอ้ได้
อ๋อผัก <laughs> นี่ครับกำลังซอยผัก
เออ ก็ยังเขาเลย ไปยาไปยาแล้วจอม
วันนี้ ขายยางนะครับ <laughs> ขายยางก้อนถ้วยนะครับแต่สลองนิดนึงนะครับทุกคน นี่ พอชิมจำจุ <laughs> มากินน้ำกันเด้อครับทุกคนเด้อ ข้าวเที่ยงครับข้าวเที่ยงแต่ว่าสิค่ำแล้วล่ะ เป็นข้าวบ่ายข้าวหยังไปนะครับ นี่แหละครับวิถีชีวิตบ้านนอกบ้านนานะครับเนาะ ก็หาความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับ เวลาเรา ขายยางก่อนถ้วยได้นะครับ เราก็ซื้อเนื้อซื้อหยังนะครับ มาเฮ็ดสู่ กันกินนะครับเนาะ สู่คุณพ่อคุณแม่กินนะครับเพิ่นอยู่นานะครับทุกคน ถือว่าเป็นวันที่พิเศษนะครับ พิเศษสุดนะครับ นี่ฟักแล้วฟักอีกฟักลาบนะครับทุกคนเนาะ นี่ครับ ซอยหอมนะครับ จะทำการ ลาบนะครับทุกคน ก็มีส่วนหนึ่งกับต้มน้ำนะครับ ทุกคนเนาะ มากินนำกันเด้อครับ ทุกคน นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ทุกคน อย่าลืม กดไลค์กดใจให้ด้วยนะครับ กดแชร์ได้ยิ่งดีนะครับ ทุกคนเนาะ จะได้เป็นการสนับสนุนกันนะครับ ในการเฮ็ดคลิปเด้อนะครับ ทุกคนนะครับประมาณนี้แหละครับ ทุกคนสวัสดีครับ บ๊ายบาย